ปฏิบัติตามสิ่งเหล่านี้และดำเนินชีวิตตามจุดประสงค์แห่งจิตวิญญาณของคุณ สวัสดี เราคือสภาอาร์คทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับคุณทุกคน คุณสามารถสำรวจทุกแง่มุมของชีวิตบนโลกได้ในขณะนี้ คุณไม่จำเป็นต้องยอมแพ้ต่อความเชื่อที่มีอยู่ทั่วไปว่าคุณควรทำอะไรบางอย่าง หรือว่าคุณตั้งใจทำอะไรบางอย่างที่นั่น คุณมีอิสระมากกว่านั้น และพวกคุณส่วนใหญ่ได้ปฏิบัติตามสัญญาและข้อตกลงก่อนเกิดทั้งหมด เพื่อพาคุณไปยังสถานที่ที่คุณพร้อมอย่างแท้จริง ที่จะขึ้นสู่มิติที่ห้า ตอนนี้คุณกำลังทำตามความปรารถนาของจิตวิญญาณของคุณ เมื่อคุณฟังแรงกระตุ้นเล็กๆน้อยๆเหล่านั้น แนวคิดที่ได้รับการดลใจที่คุณได้รับจากภายในตัวคุณ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้มาจากนอกสนามด้านซ้ายอย่างที่คุณพูด สิ่งเหล่านี้มาจากภายในตัวคุณ ส่วนที่ลึกที่สุดของคุณ แง่มุมจิตวิญญาณของคุณ ซึ่งเป็นแง่มุมที่สมบูรณ์และสมบูรณ์มากขึ้นว่าคุณเป็นใคร ดังนั้นเพื่อที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ คุณต้องฟังแรงกระตุ้น แนวคิดเหล่านี้และปฏิบัติตามกับสิ่งเหล่านั้น แทนที่จะมาหาเราหรือหน่วยงานอื่นใด และถามคำถาม ฉันควรทำอย่างไร ทำไมฉันถึงมาที่นี่ ภารกิจของฉันคืออะไร มันถูกเขียนไว้ทั่วประสบการณ์ชีวิตของคุณ เพราะประสบการณ์ชีวิตของคุณถูกสร้างขึ้นเพื่อผลักดันคุณไปในทิศทางที่รู้สึกเป็นธรรมชาติที่สุดสำหรับคุณที่จะก้าวเข้ามาในช่วงเวลาใดก็ตามในช่วงชีวิตนี้ ไม่ค่อยมีสิ่งใดสิ่งหนึ่ง คุณไม่พบผู้คนจำนวนมากที่เข้าสู่การค้าขาย และใช้เวลาสิบปี ห้าสิบปีทำสิ่งนั้น แต่คุณกลับพบว่าผู้คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ที่กำลังเปลี่ยนจากความสนใจงานอดิเรก อาชีพไปสู่อีกเรื่องหนึ่ง และนั่นคือสิ่งที่ตั้งใจไว้ในช่วงชีวิตนี้ เพื่อให้คุณได้รับประสบการณ์ต่างๆมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ดังนั้น คุณไม่จำเป็นต้องคิดออกว่า สิ่งใดคือสิ่งที่คุณควรจะทำ จากนั้นจึงอยู่บนเส้นทางนั้นตลอดไปและตลอดไป แต่ควรเข้าไปข้างในเป็นประจำ และตรวจดู และรู้สึกว่าแรงกระตุ้นที่มีต่อคุณ ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งในแต่ละวัน และปฏิบัติตามให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ คุณไม่จำเป็นต้องรอคำเชิญจากจักรวาล แต่คุณอาจได้รับสัญญาณ คุณอาจได้รับเกล็ดขนมปัง และความบังเอิญที่บอกคุณว่า ใช่ คุณพูดถูก เคลื่อนที่ไปในทิศทางนั้น ใช้ได้ การติดตามความสุขของคุณนั้นปลอดภัย บางครั้งคุณประสบกับความสงสัย ดังนั้นคุณสามารถเลือกที่จะเชื่อในตัวเอง และในความสามารถที่คุณมีในตัว ที่จะปฏิบัติตามบางสิ่งบางอย่าง คุณเห็นไหมว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่คุณรู้ว่าคุณจะทำตั้งแต่อายุยังน้อย เพราะคุณตั้งใจจะสำรวจอาณาจักรนี้ และผ่านประสบการณ์ต่างๆมากมาย คุณจะเข้าใจได้ดีขึ้น ว่าอะไรดึงดูดใจคุณ อะไรทำให้คุณรู้สึกใช่ สิ่งที่จุดประกายและทำให้คุณมีความสุขที่สุด และคุณจะค้นพบสิ่งนั้นได้เมื่ออายุ เจ็ดสิบ ปี และมันจะเป็นอย่างไร ไม่มีข้อจำกัดที่คุณทุกคนควรจะเป็น หรือช่วงเวลาเดียวที่คุณทุกคนควรจะค้นพบสิ่งนั้น คุณมีทุกสิ่งที่คุณต้องการในตัวคุณ เพื่อที่จะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ต้องก้าวไปสู่ และปฏิบัติตามด้วยความรู้นั้น หากคุณต้องการความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ให้มองหาตัวอย่างของคนอื่นที่ได้ทำไปแล้ว คิดเชิงบวก และขอให้จักรวาลยกตัวอย่างเหล่านั้นให้กับคุณ เพื่อให้หลักฐานเล็กๆน้อยๆแก่คุณ ว่าคุณสามารถเดินไปในทิศทางที่คุณต้องการไป ณ จุดใดก็ได้ในชีวิต และคุณสามารถมีประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมในการทำเช่นนั้น นั่นคือข้อเสนอแนะของเราแก่คุณ นี่ไม่ใช่สิ่งที่เรากำลังบอกคุณว่าคุณต้องทำ แต่เรารู้ว่าคุณจะพบกับความพอใจและความพึงพอใจอย่างมาก เมื่อคุณทำเช่นนั้น เราสภาอาร์คทูเรียน แล้วเรามีความสุขกับการเชื่อมต่อกับคุณทุกคน คุณช่องทาง และเข้าถึงของขวัญของคุณอยู่เสมอหรือไม่ พร พวกเราไทยมัส เราคือกลุ่มของปรมาจารย์ที่เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ คุณทุกคนได้ค้นพบพลังของประทานและความสามารถมากมายในตัวคุณ ที่คุณแสวงหามาโดยตลอดในชีวิตนี้ แต่คุณไม่ได้ระบุสิ่งเหล่านั้นเสมอไป คุณมักจะได้รับบางสิ่งบางอย่างจากระนาบมิติที่สูงกว่าแล้ว จึงละทิ้งมันไป เพราะมันไม่ได้มาในแบบที่คุณคิด ดังนั้นจึงเป็นความคิดที่ดีที่คุณจะตระหนักตั้งแต่จุดนี้เป็นต้นไป ว่าคุณกำลังแสดงช่องทางอยู่เสมอ คุณจะอยู่ในสถานะ Channel อยู่เสมอ และบางครั้งคุณกำลังส่งพลังงานและข้อมูลที่มีการสั่นสะเทือนสูงขึ้น ในขณะที่บางครั้ง คุณกำลังส่งพลังงาน และข้อมูลที่มีการสั่นสะเทือนต่ำกว่า คุณไม่จำเป็นต้องคิดว่าสิ่งใดเกิดขึ้นจากส่วนลึกภายในสมองของคุณ และสิ่งนี้จะช่วยให้คุณตรวจสอบการสั่นสะเทือนที่คุณนำเสนอได้บ่อยขึ้น เพราะถ้าคุณไม่ชอบพลังงาน และข้อมูลที่คุณได้รับ คุณจะต้องเปลี่ยนการสั่นที่คุณกำลังสั่น คุณยังได้รับการเข้าถึงความสามารถในการรักษา ความสามารถทางจิต และความสามารถในการข้ามไทม์ไลน์ ไปสู่การเดินทางบนดวงดาว สู่ความฝันที่ชัดเจน และการเชื่อมต่อกับมนุษย์ต่างดาว คุณจำเป็นต้องตรวจสอบความสามารถเหล่านี้เป็นประจำมากขึ้น เพื่อแสดงว่าคุณสามารถเข้าถึงความสามารถเหล่านี้ได้มากเพียงใดในสัปดาห์ที่ผ่านมา ทุกสิ่งบนโลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากขึ้นในขณะนี้ และพลังงานก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว พลังงานที่มาหาคุณนั้น มีการสั่นสะเทือนที่สูงกว่า และคุณพร้อมสำหรับมัน แต่คุณอาจไม่ได้รับรู้ถึงพลังงานเหล่านั้นเสมอไป เมื่อคุณถามว่าบางสิ่งบางอย่างมาจากไหน ให้ตรวจสอบการสั่นสะเทือนของคุณ แล้วถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันรู้สึกอย่างไร นอกจากนี้ คุณยังต้องการถามตัวเอง ว่าสิ่งนี้ดังก้องกังวานหรือไม่ ถ้าเป็นเช่นนั้น คุณมาถูกทางแล้ว และเดินต่อไปในเส้นทางนั้น หากไม่เป็นเช่นนั้น หรือหากคุณรู้สึกไม่ดี ที่จะมุ่งความสนใจไปที่มัน ก็แค่ปล่อยมันไป และรับรู้ว่าคุณมีการปรับจูนแบบสั่นที่ต้องทำ คุณไม่จำเป็นต้องมีข้อมูลเท่าที่คุณคิด และคุณไม่จำเป็นต้องมีของขวัญมากเท่าที่อาจต้องการด้วยซ้ำ สิ่งที่คุณต้องทำเสมอ คือการตรวจสอบการสั่นสะเทือนของคุณ และเมื่อจำเป็นต้องยกขึ้น ให้ยกขึ้น นั่นหมายถึงการมีส่วนร่วมในสิ่งที่คุณชอบทำ และมีส่วนร่วมกับคนที่คุณรัก มีส่วนร่วมมากขึ้น หมายถึงการใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ กับสัตว์ต่างๆ มากกว่าการใช้อุปกรณ์ต่างๆ และเมื่อคุณทำสิ่งเหล่านั้น คุณจะได้เข้าถึงของประทานและความสามารถเหล่านั้น คุณจะเข้าถึงพลังเหล่านั้น และคุณจะเริ่มใช้มันในช่วงเวลาที่คุณไม่ได้พยายามรับข้อมูลสักชิ้นด้วยซ้ำ เมื่อเราพูดถึงติดต่อ อี ที ตื่นเต้นเพราะมันกำลังมา และกำลังมาสู่คนทั้งรายบุคคลและส่วนรวม รู้ว่ามันพร้อมสำหรับคุณแล้ว และอาจเกิดขึ้นได้ทุกเวลา ในขณะที่คุณหลับหรือตื่น ขอย้ำอีกครั้ง คุณจะได้รับการติดต่อจาก อี ที เท่านั้น และนั่นจะช่วยให้คุณผ่อนคลาย และช่วยให้คุณเปิดใจ และรับจากเพื่อน ครอบครัวเหล่านี้ในกาแล็กซี่ที่สวยงามของคุณ นั่นคือทั้งหมดสำหรับตอนนี้ พวกเราคือไทมัส เราเป็นกลุ่มปรมาจารย์ที่ขึ้นสู่สวรรค์ และเราอยู่ในหมู่พวกคุณเสมอ